สุดยอด
ไป
ไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อฮะ
กูกลัวความสูง กูกลัวความสูงเอิญขอค่าฉีดหน่อยเดี๋ยวปีนถึงยอดเลย
มึงจะขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แน่นอน กูกลัวความสูง
โอ้ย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 กูยัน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 
แหมเป็นห่วงก็บอกเฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหน
หายไปไหนอ่ะเอิญเอาเอิญ
เอาเฮ้ย
เอิญเอิญ เอิญอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวัน บ่นได้บ่นดีบ่นมันทั้งวันไม่มีวันหยุด
ทั้งหมดแถวตั้ง
เฮ้ย
ไป หัน
君の虜になってしまう
ไป หัน วันนี้เรากลับมาเป็นลูกเสืออีกครั้งนะคะทุกคนในการที่เรามาที่เดอะไพรีสอร์ทที่ปทุมธานีนั่นเอง ทุกคนที่นี่ก็จะมีฐานเยอะแยะมากมายแล้วก็พวกเราทั้ง 6 คนก็จะย้อนกลับมาเป็นเด็กมัธยมแล้วก็กลับมาเป็นลูกเสืออีกครั้งที่ประจนภัย
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา
ยืดซ้ายมาจับมือเร็วไปมือขวาแล้วจับมือไว้อ่ะจับมือไปอ่ะ เป็นไงล่ะทุกคนนี่คือเพลงลูกเสือมาจับมือขวาตอนนี้เราก็คือแบบมี2ทีมแล้วนะคะแบ่งกัน
เอ้ยเดี๋ยวทำไมพวกคุณ ผ้าพันคอสีเหลือง
เอาก็เท่ไง
สีเขียวอ่ะ
ถามว่ามึงทำไม
ใครเขาซื้อมา ไม่รู้สิ
ปกติลูกเสือที่เขาออกฐานใช่ไหมเป็นฐานก็จะมีผู้คุมจะบอกว่าฐานที่เนี่ยคือฐานแบบใหญ่แล้วก็เป็นฐานที่ทุกคนไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เหมือนตามที่ลูกเสือดูทั่วไปที่ทุกคนได้เคยเล่น
ที่โหดมาก
โหดจริง
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่รู้สึกว่าตอนที่เราเป็นสมัยที่เราเป็นมัธยมลูกเสือฐานมันยังไม่ได้แบบอลังการขนาดนี้เนาะมันเป็นฐานที่เข้าไปอยู่บนเขาบนป่าแล้วก็เดินไกลๆแล้วก็เดินตามเชือกแม่น้ำที่มันอยู่แบบริมน้ำแบบสั้นๆเนาะ
ไม่แต่ว่าบางที่ก็เข้าที่โรงเรียน
ใช่แต่ที่เนี้ยเรามาให้เห็นแบบชัดเจนโอ้โหเหมือนฝึกค่ายทหารเลยอ่ะทุกคน
ผมไม่กล้าเล่นนะเนี้ย น่ากลัวๆคืออะไรโดดหออ่ะเนี่ย
จริง
ใช่โอ้โดดหอตกน้ำ
มันเหมือนฝึกค่ายทหารมากเอางี้เริ่มเลยดีกว่าทีมสีขาวจะเล่นก่อนเรา
เริ่มฐานที่หนึ่งได้
ฐานที่หนึ่งนี่มันน่ากลัวมากเลยนะคะเพราะมันสูง
เราจะขึ้นนี่เลย บันได ลิง
ไม่ได้ขึ้นบันได
เราจะปีนหินปีนหน้าผาของจริง
ปีนผาจำลองเอาไม้ไปวาง
อะไรไม่ไปอะฮะไปเร็ว
วิธีการปีนใครเคยดูสไปเดอร์แมนไหม
ผมเคย
อย่าเพิ่งพ่นใหญ่ฮะใจเย็นโอ้โห ใหญ่เป็นฝอยเลย
ใหญ่ยืดเลย
เวลาที่เราปีนนะครับท่าทางเดียวกันกับสไปเดอร์แมนนั่นคือแบะเข่าสองข้างออกทั้งซ้ายและขวาครับและทำมืออย่างนี้ใช้ขาของตัวเองดันขึ้นไปเหมือนการก้าวขึ้นบันไดนะครับถ้าเราใช้มือเหนี่ยวขึ้นไปนะแรงเราจะไม่เหลือแรงเราอาจจะหมดได้เมื่อขึ้นไปแล้วนะอยากจะลงหันมาบอกพี่ๆว่าอยากจะลงวิธีการลงคือจับเชือกสองข้างสองข้างแบบนี้ครับเมื่อจับได้แล้วถีบขาตัวเองออกมา ถีบเบาๆไม่ต้องแรงนะครับเพราะว่าถ้า เรายิ่งถีบแรงนะครับเวลาเรากลับไปมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ว้าย
นะตัวเราจะไปกระแทกฉะนั้นถีบเบาๆครับ เวลาเราเด้งกลับไปก็เอาขาสองข้างยันไว้
โอเค
มาเราจะลงมาเรื่อย
ๆรอแค่ถึงนี้ไหม
รอ
เอาทำไมยอมแพ้ง่ายจังไงคิวเดมเม่
เดี๋ยวเราแค่ตรงเนี้ยโอ้โห
อันนี้จุดที่มี
เราไม่ยอม
นะครับอันนี้สำหรับเด็กประถม
พี่ชนฟิวจัด
โอ้ยพี่
ช็อตฟิวครับเมื่อวาน
ขออีกทีนะอะไรนะประถม
ใช่ครับ
ประถมคือถึงระฆัง
เด็กประถมคือป .1 ถึงป .3
ว้าว
เขาปีนขึ้นไปแล้วก็ ไปสั่นระฆัง
โอ้สั่นระฆังได้ด้วย
เฮ้ยแต่ขึ้นไปถึงนู่นคือสูงมากๆเลยนะเด็กมัธยมอย่างเราคงทำไม่ได้หรอก
โอ้
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนครับ
เข่าสองข้างแบะออกด้านข้างครับ
ต้องแบะออกใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
โอ้ยคือไปโคตรไกลเลยว่ะเดี๋ยวพี่ ผม
โอ้ยคิวมองมึงไม่เห็นแล้ว
อ่ะมองก่อนครับ
พี่หนูไม่เห็นที่จับเลย
อ่ะมองปุ่มด้านบนครับ เหยียบขึ้นไปแล้ว จับปุ่มด้านบนครับ
ไม่เห็นมีอะไรให้จับเลยอ่ะ
นั่นไงอะไรที่จับอยู่อะไรหาบอก
มันเล็กเกินไปอ่ะ
หินนะ
โอ้พี่ผมก็ไม่ไหวแล้ว
ลงไปนู่นเลยสุดยอดเลยเพื่อนว่องทำได้
คิวจะถึงตอนนี้คิวจะถึงระฆังแล้วครับทุกคน
ผมปล่อยมือนี่คือก็จะดี
อ่ะลองปล่อยมือได้ครับ ลองปล่อยมือปล่อยมือได้เลยครับปล่อยมือได้เลยลองปล่อยมือ
อ๋อถ้าปล่อยมือพี่เขาจะลอยไหม
อ๋อ
จะไม่ตกครับ
ทำไมพี่เขาไม่เห็นลอย
พี่ทำไมไม่
ดึงเชือกขึ้นไปเลย
ถ้าอย่างนั้น ไม่ต้องปีนแล้วกันไม่ต้องปีนเลยดีกว่าจับเชือกแน่นๆ
ไม่คือแบบว่าเออน่ะมันเป็นเล็บยาว
อันนี้เขาอ้างอันนี้
อันนี้อ้างหรืออะไรครับ
มันคือเรื่อง
เฮ้ยใครว่าเมียกูเลย
ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน
พี่เสื้อส้มอะครับ
เย้ ทีมกูชนะเว้ย
ข้างบน
ทีมกูชนะก่อนนะทีมกูมาแล้วหนึ่งคน
ไปไหนอยู่ข้างบน
ทีมกูมาใครสูงสุดไหมเหรอ
แล้วพี่
แม่ใครสูงสุดไหมเหรอไอคิวขึ้นดิ ไอคิวยา
อ่ะลองขึ้นไปก่อนครับ
คิวอย่าลงคิวอย่าลง
คิวลองขึ้นก่อน
แต่ละครั้งก่อนนะโอเคเราผ่าน
วัวมา
ไอคิวไปนู่นเลยขึ้นไป
เราผ่านเด็กประถมได้แล้วต่อไป ต่อไปเราจะไปขั้นมัธยมฮะ
คิวขึ้นไปลองข้างบนเลย
เออจัดราคาอีกรอบเอิญ ไอติมบอล
ไม่คือแบบว่าที่จับมันแบบว่าเล็กมากอะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
กูดูเออนี่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวใช่ไหมฮะโอเคไม่ไหวสองมือจับเชือกครับสองมือจับเชือก
สองมือจับเชือกดิ
ชันเข่าขึ้นมาถีบตัวออก ถีบตัวออกมาครับโอเคแบบนั้นครับถูกต้อง
ไม่ไหวทุกคน
ใครพูดมากเมื่อกี้ไปก่อน
แล้วคือแบบว่าเล็บเอิญไม่ไหวจริงๆเนี่ย
ด้วยฟิวเหรอ
ไม่ไอ้
เล็บเอิญทำไม่ได้
ไม่สูงเลยตรงนี้
ให้นอนแต่ผมให้นอน
ลูกเสือเอิญผ่านเด็กประถมได้ครับอย่างน้อยเอิญก็ผ่านแบบว่าจุดเด็กประถมได้นะคะทุกคน ทีมเอิร์นไดเม่
ขอเขาเรียกว่าอะไรนะค่าสมน้ำหน้าหน่อย
แต่ทีมผมชนะแน่นอนเมื่อกี้ผมชนะแล้วไม่ไหว
เอิญขอค่าฉีดหน่อยเดี๋ยวปีนถึงยอดเลย
ได้ไหม
ขึ้นได้แน่นอน
20ไว้1,000นะ
ขึ้นครับขึ้นครับขึ้นได้ครับพร้อมครับ
เอาเดี๋ยวไม่ต้องห่วง
ครับ3 2 1ไปครับ
ไปแล้วครับ
จริงปะ
จริง
โอมจะทำเพื่อพี่ให้ได้
ใช่ทำเพื่อพี่ให้ได้
นั่นสู้สู้
ต้องรีบ
นั่นสู้ใต้ครั้งนี้เด็กครั้งนี้เราต้องชนะนั่นไปอุ้ยเฮ้ยเก่งเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโดนมาว่ะเฮ้ย
สุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยโดนสุดยอด
ไป
ไปต่อ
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 กลัวความสูง กูกลัวความสูงเอิญขอค่าฉีดหน่อยเดี๋ยวปีนถึงยอดเลย
มึงจะขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้แน่นอน กลัวความสูง
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เนี่ยพอถึงตรงเนี้ยมันจะหยุดเว้ยเพราะมันน่ากลัวมันไม่มีที่ไปแล้ว
อย่ามองข้างล่าง
ฟิวไม่ต้องสั่น character
กูมองข้างล่างก็ไม่ได้กูจะไม่เห็นที่เหยียบ
มองลงมาข้างล่างนะมองปุ่มจับไว้ครับ
ตาดูเครียดโอ้ยโอมหน้ามึงเครียดมากเลย
น่ากลัวมากจริง
ลุ้นอยู่เอาแล้วไอ้นอนอีกนิดนึงนอนอีกอีกเอาอีกเฮ้ย
ครับ
สุดยอดเลย
โอเคแบบนั้นครับ
ไปเองเลย
นั่นขึ้นไปนั่นขึ้นไปเป็นไงล่ะทีมเอิร์นไดเม่
เสียใจเฮ้ยไปต่อไปต่อไปต่อ
พี่กูกลัวจริงไอ้นนท์มึงยอมแพ้ มึงยอมมึงยอมแพ้
พี่อย่าเพิ่งดึงพี่ผมยังไม่ขึ้นไป ไม่ไหวพี่ไม่ไหวไม่ไหว
เอาอีกเอาอีก
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาอีก
ไม่ไหว
นนท์มาที่มา
นนท์พี่เขาไม่อยู่นนท์พี่เขาไม่อยู่
พี่ไม่อยู่อ่ะไม่ไหวแล้วพี่เอาผมลงเอาผมลง
พี่ไม่ไหวแล้ว
ลองไป
ตัวออกมา
แล้วพี่ ทำไมพี่ทำใคร
น้องผู้หญิงอายุ13สามารถปีนได้ยันหลังคาเลย
พี่บอก พี่ผมไม่ไหวจริงผมไม่ไหวจริงพี่ ขอพี่จะดึงขึ้นมา
มึงก็ถีบออกดิไอ้เงา
ลงมาดิ ลงมาเลย
แล้วถีบตัวออกมา
ถีบตัวมา
เบา
เฮ้ย
เบาๆครับ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วพี่
ดันเข่าไว้ครับโอเคแบบ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอเค
ได้สุดยอดเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ได้คะแนน1 เท่านะคะ
สุดยอดได้มือสั่นเลยเหรอไอ้บอลนะ
โอม
สูงมากเมื่อกี้
พี่เชื่อใจโอมโอมทำได้
ไม่เมื่อกี้กูเท่าไอ้นนท์เลยอะ
เท่ากันทำเพื่อพี่เอิญเดี๋ยวแล้วมึงนี่ FC ก็แบบยิงอันนี้อยู่
เราแตะ
โอมเดี๋ยวไปรอพี่ที่ยอดเลย
โอมได้แล้วอ้าวไปแล้วเอาจังหวะ
บอลเอาหน่อยบอล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลบอล
โอ้ไม่ไหวหรอกกูบอกเลยไม่ไหวหรอก
บอล
ไอ้พวกเนี้ยสู้ไอ้พวกเนี้ยสู้
โอมสุดยอดว่ะ
ไอ้พวกเนี้ยสู้
เฮ้ยโอมเร็วว่ะ โอมสุดยอด
โอมไวจริง
เอาว่ะ
ไม่อันนี้คือนับใครสูงสุดหรือว่าใครตีก่อน
ใครสูงสุดใครสูงสุด
ไม่คือใครตีก่อนก็คือด่านแรกแล้วทีนี้ก็คือใครสูงสุด
เอาแล้วครับจังหวะนี้
เมื่อกี้กูสูงกว่าไอ้นนท์อีก
สูงยังไงแต่อันนี้ตีก่อน
ก็1-1
สูงมากอะคือหลุดไปถึงนู่นเลย
โอ้ไปได้เก่งมากทีมงานชุดนี้เก่งจริงฮะ
ไปต่อ
ทีมงานเอาได้แม่โคตรเก่งอ่ะน้องโอมนะคะน้องโอม
มันไม่กลัวเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เอาก็น้องโอมชนะ
ไปต่อครับไปต่อไป
เอาเลยเอาเลย
ไอ้นนท์
เฮ้ยไอ้บอล
ไอ้บอลมันไม่ธรรมดาว่ะ
ไอ้บอลไม่ใช่ขี้ว่ะ
สูงมาก
แต่ขามันสั่นๆว่ะดูขามันสั่นๆ
ขาสั่นนะครับตามสไตล์ตากล้องเก่านะครับ
ขาสั่นๆนะ
ไอ้บอลไปอีกไอ้บอลไปอีก บอลไม่บอล
โคตรสุด
เอาให้สุดเพื่อนเอาให้สุด
ไปได้ครับ
เก่งมากเก่งมาก
เฮ้ย
เก้าบอล
เฮ้ยไปเลย
โอมไปสุดแล้ว
เฮ้ยโอ้ยน้อง
เฮ้ยโอมเอาว่ะ
บอลเมียที่นี่เมียที่ญี่ปุ่นรออยู่ ไอ้บอล Tinder มึงอ่ะ
ถึงแล้วครับลงมาเลย
สุดยอดสุดยอดเฮ้ยโคตรสุดอ่ะ
ไม่ต้องข้ามไปครับไม่ต้องข้ามไป
ไม่ต้องข้ามไป
โอ้ไม่ต้องขึ้นไป
โคตรเอา
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้บอลไอ้บอลล่ะ
เฮ้ยบอลก็ถึงว่ะ
โอ้แม่สุดยอดเลย หมู่2สระใน5พร้อมปฏิบัติฐาน2ค่ะ
ขวาข้างขวา
หมู่2สระใน5พร้อมประหยัดปฏิบัติฐาน2ค่ะ
มาแนวจิตอาสาอะไร
ไอ้ละหมูอะไรบอกมาดิ
หมูปิ้งครับ
หมูปิ้งน่าอร่อยชิบหายเลยไปแล้วมัน
พร้อมประหยัดสวัสดีฮะ
พร้อมประหยัดสวัสดีฮะเอิญ
ไปฮะ
อะไรไม่รู้
let's go
ไปฐาน2เคยเห็นแต่ในรอดอที่แบบว่ามีทหารแบบคุมฝึกแล้วก็ให้ทหารรอดอเขาลงไปแบบเฮ้ยกลัวว่ะจริง
ไม่ใช่เป็นถึง
โอ้โหทุกคนดูไม่กลัวได้ไงดูดิ
สูงมาก
ไม่เท่าไหร่
พี่มีเด็กเล่นไหมคะ
มีครับ
เด็กอายุเท่าไหร่
อันนี้ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแต่ที่มาต่ำสุดก็น้องอยู่ป .4
ว้า
เฮ้ยมึงอายเด็กป.4 เปล่าอายกับ
คือสูงเท่าต้นไม้เลย
โอ้โห
กลัวมาก
พอๆกัน
ไปกัน
ไปกันไปกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกรี๊ดเลยดิกรี๊ดเลยดิมันไม่กลัวเลยนะทุกคน เอ็มมันกลัวไหม เฮ้ยลูกเสือ
เก็บทรง
ลูกเสือแล้วก็พัง
ใจสั่นเลยอ่ะ จริง ไม่ไหววะ
โอมกับฟิวเว้ยคู่แรกโอมกับฟิว
ไปโอมกับฟิว
ไปโอมกับฟิวนะครับผม
ไปเป็นคู่ครับ
สำหรับผมไม่กลัวอยู่แล้ว เดี๋ยวโดดให้ดูเลย
สำหรับผมไม่กลัวอยู่แล้ว
มึงอย่าเล่นอะไรรามคำแหงข้างกูย่าน
What?
What the fuck มหาลัยเหรอ
รามคำแหงเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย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 กูยัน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 
แหมเป็นห่วงก็บอก
ยกขาขึ้นหน่อยยกขาขึ้นหน่อย
โคตรมันนะครับทุกคนไปอีกรอบก็ยังได้แค่นี้จิ๊บจิ๊บไอ้โนไม่ต้องกลัวห้ามกินนะ
กูไม่กลัว
อย่าไปกลัวโดนไอ้โดนไป
แล้วย่อตัวลงครับ
ไป ไป ไป
มัน acting หรือมันเป็นจริงวะ
ยกขายกขาขึ้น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 
โลก หน้ากูสั่นอะ
ทุกคนเสียงแหบหมดเลย
ไปเอิญไม่ต้องกลัว
มุตสาทุกคนเอิญเกิดมาเอิญไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยทุกคนทุกคนต้องเชื่อมั่นในตัวเอิญฐานลูกเสือฐานนี้ทุกคนต้องเชื่อ
ไป
ฐานสอง
จับราวไว้จับราวไว้ ไม่ถึงไหนเลยมึงกลัวแล้วเอิญ
ยืดตัวขึ้นก่อนครับ
พี่หนูกลัวจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวทุกคนดูดิสูงมาก สูงจริง
พี่แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงพี่แป๊บนึง พี่กลัวมากเลยอ่ะ
ค่อยๆก้มมาครับเดินไปฝั่งนู้นครับ
พี่หนูต้องไล่ฝั่งนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยพี่
เราขึ้นมาเป็นคนแรกครับต้องไปฝั่งนี้ฮะไม่ตกครับไม่ตก
จับไว้จับราวไว้จับราวไว้กลัวไหมเนี่ย
หายใจลึกๆฮะ เมื่อขึ้นที่สูงนะครับอันดับแรกที่เราต้องทำคือทำใจครับ
โอเคขอบคุณมากครับทำใจ
ครับ
พี่ล็อกให้หนูดีๆนะ
ครับผม
พี่ล็อกให้หนูดีๆนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเพิ่งสั่งเสีย
บอก FC ทุกคนด้วยว่ากูรัก FC ทุกคนขอบคุณที่ติดตามเราจนถึง2 ล้าน sub
พี่โกกูเหนื่อยกับมึงมากนะ
ขอบคุณ TikTok ที่ทุกคนติดตามหนูถึง9 ล้านขอบคุณทุกคนที่ support หนูมาจนถึงทุกวันนี้หนูไม่รู้ว่าหลังจากนี้หนูจะเกิดอะไรขึ้นนะพี่
พี่ถีบมันเลย
หนูไม่รู้ว่า
ถีบมันเลย
วันนี้พวกพี่จะเจออะไร
ไป
พี่อย่าเพิ่งเดียวหนู
ร่างพินัยกรรม
พี่
เอาพี่ในกรรมเลยไหม
ไม่พี่มันจะขาดแน่ๆ
ไม่ขาด
พี่มันจะขาดแน่ๆเลย
ไม่ขาดครับไม่ขาดใจเย็นใจเย็น
พี่บอย
จะได้ไปไหมเนี่ย
หนูรักทุกคนนะ
จ้า
สูงมากๆพี่เชือกจะขาดไหมพี่เชือกให้หนูหน่อย
ยืนขึ้นก่อน
ยืน
พี่เชือกให้หนูหน่อย พี่เชือกให้หนูหน่อยหนูก็เป็นอะไร
มันกลัวจริงๆนะเนี่ยทุกคนทรงเนี่ยกลัวจริงๆนะเนี่ยไป
ทุกคนหนูรักทุกคนนะ
ไปพร้อมกันนะหนึ่ง
1 2 3ไปครับ
ยกขายกขายกขา ยกขาขึ้น ว้าว
เกิดอะไร
ว้าว
ไม่ถึง
โอ้
หน้าเอิญเหวอเลย
ไปแล้ว
ไม่ถึงแล้วเมื่อกี้ เออเรา เมื่อกี้เกือบ
ชิววะ
เกือบเป็นข้าวเลย
โอ้ย
ติดเดียวเองจะตายนะ
ได้จะได้
อีกนิดเดียวจะตายแล้ว
เป็นไงบ้าง
โอ้ my god
เกิดอะไรขึ้น
อีกนิดเดียวเองอะคิว
สุดยอดทุกคน
สุดยอดเก่งมากเก่งมาก
เกิดอะไรขึ้น
เก่งที่สุดเลย
ไอ้โอ้นี่มุ่งจริงเก่งที่สุดเลย มึงไม่ห้ามนะ
ทุกคนเอิญรอดแล้ว ทุกคนยังได้ดูคลิป YouTube เอิญอยู่ต่อไปนี้ คำสั่งเสียนั้นหมดไปเอิญรักทุกคน
อร่อยเลย
ต่อไปเป็น Bamboo Love
มันคืออะไร Bamboo Love อ่ะ
มันแปลว่ารักไม้ไผ่ฮะ
จะสามัคคีกันไหมเรากลับมาย้อนยุคของเด็กมัธยมเราก็ต้องทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ทำในสิ่งเด็กมัธยมที่ยังไม่เคยได้เล่นจะได้สานฝันเด็กนักมัธยมจะได้รู้ว่าอ๋อคุณครูคะจองเอิร์นไดเม่เขาเคยเล่นแบบสวัสดเสียวมากเลยคุณครูพาพวกหนูไปเล่นอยู่ในค่ายลูกเสือที่เดอะไพรีสอร์ทได้ไหมจะได้มีแบบว่า
สนุก
หน้าหวาดเสียวซาลามิฮะแบบน่าตื่นเต้น
มีฮะที่แปลว่าอะไร
นี่น้ำลึก4 เมตรนะคะทุกคนน้ำลึก4 เมตร
4 5 6 เมตร
แต่ไม่ต้องกลัว
เพราะเรามีชูชีพอยู่
ชูชีพ
เราไปเริ่มเลย
ดึงเชือกให้ตึงครับพร้อมแล้วนับ3 2 1มาครับ
เอาเลยเอาเลยเอาอะเอาอะ เฮ้ยยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตก
ปล่อยได้เลย
โอ้ยมึงยอมแพ้
ปล่อยทิ้งเลยปล่อยไปทิ้ง
กูรอมานานแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวรอมานานแล้วเดี๋ยว ปล่อยเลยปล่อยเลย
บอกแล้วว่ามันไม่ยอมตกคนเดียวถ้าจะแกล้งเราอ่ะ
เหยียบบันไดขึ้นมาได้เลย
เราถึงจะแพ้แต่อย่างน้อยเราก็ไม่เสียหน้าให้กับไอ้บอล ทุกคนที่เขาบอกว่าสถิติใหม่คือตกน้ำไวที่สุดที่มีหลายๆคนมาเล่นที่นี่นะเอิญ20 วิ
เอิญ20 วิ
ครั้งนี้โอมอยู่ทีมเอิญเอิญก็ต้องเชียร์โอมถึงคิวจะเป็นแฟนเอิญก็เหอะแต่เอิญเชียร์โอมโอมสู้ๆโอมสู้ๆโอมสู้ๆคิวแพ้เหอะคิวแพ้เหอะ
อ้าว โอ้ กูตกเลยได้ไหมเนี่ย
เอาเลยกูอย่างนี้ตัดหัวตัดเมียเลยดีกว่า
ค่อยๆเดินไอ้โอม ไอ้โอม โอม โอม
อ้าวคืออะไร
โอ้ยเฮีย9 วิ
9 วิเมื่อกี้ 20 วิพวกมัน9 วิ
เราเจอผู้ทำลายสถิติแล้วยินดีด้วยฮะ
จับ GoPro ทันไหม ฟิวฟิวโดดลงเอาดิ เอาอีกแล้วทุกคนไปที่บางสเลนหรือที่ไหนนี่แหละ GoPro ก็หาย แล้วก็กุญแจเอาผ่านหายด้วยนะตอนนี้กุญแจเอาผ่านอยู่กับใคร
GoPro แล้ว
เย้สุดยอดเลยฟิว
9 วินะครับทุกคนตกน้ำ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว9 วินี่คุณนะ
ฮะ
เหมือนแบบเหมือนฉายาอะไรสักอย่างอะ
ก็ฉายาคุณ
โอม9 วิ
ของคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่โอม9 วิ
อะไร
โอม9 วิ
ค่อยๆนะนนท์นนท์สู้
ถึงพื้นเลยเมื่อกี้
ค่อยๆเดินมาก่อนฮะ
นึกว่าขาขึ้นเลยเมื่อกี้กดโดด
โอ๊ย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 อย่าเพิ่งไอ้นนท์
ไอ้นนท์โอ้ยถึงไหนเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดินมาครับอีกคนเดินมาอีกคนเดินมา
ไอ้คนเดิน
ถีบเลยถีบเลย
เดินไปเลยเดินไปเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ทำไมไวจังวะ
กระบอลกระบอลกระบอล
ไม่คือท่าล่วงคือตลกมากเมื่อกี้กล้องเห็นปะไปจังวะ
กูนึกว่าดึง
ตกเร็วมาก
แล้วมันจะอยู่เว้ย
คือตกเร็วมากเลยแต่ละทีม
ทุกคนอันนี้เป็นฐานที่ 4 นะคะ เป็นฐานทาซานฐานนี้จะเป็นฐาน
ทาซานร้องยังไง
อันนี้ได้นะ
ไปเดี๋ยวเรามาเล่นด่านทาซานกันเลยทุกคนดูว่ามันจะแบบมันแค่ไหน Let's go ใครไปก่อนใครไปก่อนเออเป็นไรทำไมเป็นนั่งงั้นอ่ะ
เมื่อกี้บอลจะพัง
เฮ้ยทำไมคนอย่างเงี้ย
ไอ้มึงทีมเดียวกู
อ๋อโอเคไม่กูบอกว่ามึงต้อง
ไม่ต้องกลัว
แล้วมึงนี่อะไรแล้วมึงนี่อะไร ไปเอิญก่อนเลย
คนแรกอีกแล้ว
ให้โนก่อน
ไอ้โนก่อนดิไอ้โนก่อนเลยเออมึงก่อนเลยคนแรกเลย
พี่อย่าเพิ่งแกล้งล่ะกูอยากใช้ความสามารถกู
เย้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งแกล้งนะอย่าเขาใช้ความสามารถของเขา
ต้องนะครับพร้อมสร้างภาพ
ฟิวอย่าฟิวไม่เอาฟิว
อย่า
ครับอ้วนครับอ้วน
ลงนะครับย่อตัวลงครับให้แขน
เอาแล้วครับน้องนนท์
เมื่อลงไปแล้ว ยกเข่าขึ้นมานะครับเหมือนท่านั่งคนอมทุกข์ฮะ
ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไม่ไปถึงไหนเลย
เอาเลย ว้าว
ไอ้น้องว่ายไปง่ายสุด
เอาไป
ไม่ได้แล้ว
ไป เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมถึงได้ไงวะเนี่ย
ปล่อยเอาไปดิ
ทุกคนดูนะผมจะดึงให้มันคว่ำนะ นี่เรียบร้อย
เดี๋ยวกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหายไปไหน
หายไปไหนอ่ะ
เอิญ
เอาเอิญ
เอ้า
เฮ้ย
เอิญเอิญ
เอิญอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเอิญหายไปไหนวะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่นางฟ้าผมหายไปไหน
เฮ้ยเอิญ
หายไปไหน
เอิญ
อะไร
เอิญ
เฮ้ยพี่เอิญอ่ะ
อยู่ใต้นี้เปล่าอยู่ใต้แผ่นเขียวเปล่า ลองดูดิลองดูใต้แผ่นเขียวดิ
เดี๋ยวว่าจะว่า
ไม่มีว่ะ
ไม่ได้นี่หรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยหาดิหาดิ
เงียบๆนะอย่าบอก
มันจะหายไปไหนได้วะมึงก็ใส่
ทดสอบว่าทีมงานเราสามัคคีรู้จักช่วยเหลือกันและกันไหม
ไม่มีว่ะ
ทดสอบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะแบบนี้ทุกคน
เฮ้ยเอิญ
เอิร์นไดเม่
หาเจอวะ
เฮ้ยเอิญเอิญ
อยู่นี่ปะวะ
มันหายไปไหนวะ
ตัวปะวะ เอิญอยู่นี่ไหมเนี่ย
ไอ้บอลช่วยหา
พี่หาใครอ่ะ
เอ้าเอาเอิญ
เอิญ
หาใครเนี่ย
ไปไหน
ไปไหน
มึงอ่ะ
หากูทำไม
ไปไหนมา
เห็นโดดน้ำลงเมื่อกี้
กระโดดว่ายไปสอนนี่
เอาไปไหนเนี่ย
ไปไหน
เป็นห่วงแค่ไหนเนี่ย
เป็นห่วงอะไร นี่จะบอกว่าวันนี้คืออะไร ลูกเสือ ลูกเสือคือเรามาเพื่ออะไรรู้ไหมคะ เรามาวัดเอาตัวรอดแล้วก็มาดูว่าเพื่อนๆเรารู้จักสามัคคีและมีความช่วยเหลือกันและกันไหม จากเราค่ะจากข่าวหลายๆข่าว
เออเล่นเยอะไม่สนุกแล้วนะมันหายจริงอ่ะ
ไม่เล่นความตายเลยนะ
ไม่ได้เล่นความตายตะกอกตะกล้องเห็นกูอยู่
ไม่แต่เมื่อกี้คิวเตรียมหาใหม่แล้ว
หาทำไม
เออได้ใช่องค์กระโดดลงไปช่วยตะคริวกินมันไม่ใส่ชูชีพด้วยน่ะ
จริงเหรอ
มันจะจมจริงไอโอมอ่ะ
กระโดดไป
จริงเหรอ เออขอโทษเอิญขอโทษทุกๆคนแต่อย่างน้อยเอิญได้รู้ว่าทุกๆคนรู้จักช่วยเหลือทีมงานกันและกันเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ที่นี่มากมากเลยนะคะพี่น่ารักมาก คือเอิญก็เตรียมพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ทุกคนใช่เอิญเตรียมเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้ว
พี่รู้เห็นได้ไง
พี่เขารู้เห็นหมดค่ะจะบอกให้
ทำไมเนี่ย
คือเขาอยากรู้ไงว่าเธอรู้จักช่วยเหลือไหมมีน้ำใจแล้วกันไหม
ไปประกอบบ้านดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกเสือสมบัติชุบกลับบ้านกันแล้วค่ะ แล้วก็ แล้วก็
จมน้ำ
บ๊ายบาย